แจมนะฮะบรรทุกหัวลากได้สบายๆนะครับผมคันนี้เลยนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมวันนี้เรานะฮะอยู่กับช่องน้าป๊อป3D อีกแล้วนะฮะวันนี้จะพามาดูรถแปลกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นอิซูซุคันนี้นะครับผมนะฮะวันนี้ก็มาแบบแนวรถแบบแต่งแบบแนวยุโรปนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ก็จะเป็นรถ แต่งซิ่งนะครับผมนะฮะคล้ายๆรถ บรรทุกรถนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ยุโรปเขาจะเน้นแต่งแบบสไตล์นี้นะทุกคนนะฮะแบบว่า โหลดเตี้ยๆนะทุกคนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูชัดๆนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นกิก้านะครับผมนะฮะคันนี้เขาดีไซน์ขึ้นมาเองนะครับผมนะฮะ ก็มีต้นแบบจากคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมนะฮะก็รูปทรงคล้ายๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้ 100% นะครับผมนะฮะ นี่เลยรูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ก็มีทำรถแบบไอเดียแบบแปลกๆบ้างนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองนะฮะเอารถขึ้นนะครับผมนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมนะ
Okay.
สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยในการช่องน้าป๊อป3D นะครับผมนะฮะ โอเคครับผมก่อนที่จะไปรับผมคลิปก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจนะ <laughs> อันนี้ก็เป็น Isuzu Giga นะครับผมตัว 2015 นะครับผมนะ หัวนี้ก็ปั้นขึ้นมาใหม่ครับผมนะฮะดีไซน์ประมาณนี้นะฮะตัวรถนี่จะมีแบบลายๆนะครับผมนะฮะ คล้ายๆลายพรางนะเป็นลายจุดๆนะครับผมนะฮะนี่ผมก็ใส่มั่วๆเอานะ <laughs> เอา texture ของที่มันติดรถมานะมาแปะใส่มั่วๆเอานะครับผมนะก็จะได้ลายแบบประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> นะฮะไม่มีอะไรคันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ไฟตาเพชรนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นรถดูนะฮะอันนี้ก็มีไฟไซเรนด้านบนนะครับผมนะเวลาที่เรา เคลื่อนย้ายรถแล้วกันนะครับผมนะสตาร์ทรถนะครับผมนะนี่ก็เป็นท่อ2ปล่องนะด้านบนนะฮะ เนี่ยโหลดเตี้ยขนาดนี้นะฮะผมคิดว่าไปไหนนี่ลำบากแน่นอนนะฮะแต่เน้นสวยงามนะ ตามหลักนี่มันต้องมีระบบถุงลมนะทุกครับผมนะฮะทุกคนนะฮะเวลาที่ จะติด ลูกระนาดอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะฮะก็กดถุงลมขึ้นมาเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวต้องดูกันไปว่าผมจะแกะโค้ดได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะโอเคนะ เดี๋ยวเราลองเอาคันนี้ขึ้นแล้วกันนะ <laughs> เจ้าคันนี้นะฮะไหนนะวะ ขออภัยด้วย เมาส์หมุนกล้องไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราเอาเจ้า พวกเดียวกันนะฮะลองขึ้นรถดูแล้วกันนะครับผมนะฮะไปชมกันเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ สตาร์ทรถก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขึ้นดูเลยนะไม่มีบันไดนะตรงนี้นะเป็นแบบ ตัวลาดชันนี่ขับขึ้นไปเลยนะครับผมนะฮะ <laughs> มาดู ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ตามจริงแล้วน่าจะเป็นรอกนะตรงนี้นะฮะ ไว้ดึงขึ้นเลยนะไม่ต้องมีบันไดนะครับผมนะฮะเพราะว่า รถ ส่วนใหญ่นะฮะรถที่บรรทุกขึ้นก็จะไม่ค่อยสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะฮะ จึ๊กเฮ้ยอะไรวะเนี่ยติดนะฮะ เดี๋ยวต้องขับแบบขึ้นเข้าไปเลยนะทุกคนนะฮะนี่เป็นไง โอ้โหสวยงามมาก <laughs> นึกว่าจะไม่ได้นะครับผมนะขึ้นได้นะขึ้นได้นะฮะแต่ว่าล้อไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะเดี๋ยวปรับให้ตรงนิดนึงนะฮะ มันจะตกเอานะฮะ นี่เป็นไง โอเคครับผมพอได้พอได้นะฮะ นี่โอ้โหแจ่มนะฮะบรรทุกหัวลากได้สบายๆนะครับผมคันนี้เลยนะ นี่เป็นไงเป็นไง โดนะครับผมนะ <laughs> ก็จะมีรถแปลกๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะช่วงระยะหลังนี่ไม่ค่อยมีไอเดียเลยนะครับผมนะแต่ว่าแบบนี้ก็สวยดีนะทุกคนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองขับดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะสตาร์ทเครื่องนะลองดูนะฮะนี่เป็นไงได้นะทุกคนถือว่าได้นะฮะ นี่เปิดไฟเลนด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองขับดูแล้วกัน มันจะข้ามมาตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยทางรถไฟเนี่ยทางแบบว่า โหลดเตี้ยขนาดนี้นะทุกคนนะฮะ ไปลองดูลองดู <laughs> รถนี่โอ้โหเริ่มโยกแล้วทุกคน ไม่มีเบลนะครับผมนะฮะสบายๆนะทุกคนนะฮะ สบายๆเลยนะ นี่โอ้โห ไม่มีปัญหาครับผม <laughs> ชิวๆเลยฮะเดี๋ยวเราลองขึ้นเนินดูแล้วกันนะครับผม นี่โอ้ สบายๆครับผมชิวๆนะฮะ นี่ EP รถแปลกนะครับผม EP รถเท่นะฮะ กันนี้ก็ดีไซน์มาเองนะครับผม <laughs> ไปไหนเนี่ยไปส่งลองขับวนสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ลองลงไปฝั่งนี้เนี่ยมันจะติดอะไรหรือเปล่านะ ลงไปฝั่งนี้จะติดหรือเปล่าเอ่ยนะฮะ อุ้ยค่อยไป มุมกล้องไม่ค่อย work เท่าไหร่นะทุกคน รถมันจะร่วงหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ขูดเลยฮะ ขูดถนนแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห ทำไปได้นะทุกคนนะฮะ <laughs> เน้นความบันเทิงแล้วกันนะครับผมไม่เน้นสมจริงนะ เน้นเอาความบันเทิงแล้วกันนะฮะ <laughs> นี่เป็นไงติดแล้วเริ่มติดแล้ว แต่ว่ายังไหวไหม ยังไหวอยู่นะฮะถ้าเราไม่จังหวะเลี้ยวนะทุกคน เลยนี่เหมาะที่ว่าบรรทุกรถถังนะผมว่าเหมาะเลยนะ <laughs> สีได้เลยสีเขียวนะฮะ แจมแจมทุกคนดูมุมนี้ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ ไปไป อ่ะวนกลับวนกลับ นี่เรามาแค่ทดสอบนะครับผมนะขับเล่นขับเล่นนะฮะ <laughs> เราใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ ก็ถือว่าได้นะครับผมนะฮะเอาไว้ บรรทุกรถซิ่งนะครับผมรถที่จะเอาไปประกวดนะครับผมนะฮะขับตามถนนเนี่ยคนก็จะมองนะ คนก็จะมองตามเลยนะทุกคนนะ <laughs> แหมมีแหลกเล็กน้อยนะครับผมนะฮะ นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อนหนึ่งรอบหมู่บ้านนะ <laughs> โอเคเราเข้าไปจอดที่เดิมแล้วกันนะเดี๋ยวลองเอารถลงดูนะครับผมว่า มันจะลงได้หรือเปล่านะฮะ ไว้ขับส่งลูกค้าแล้วกันนะครับผมนะฮะ สำหรับเจ้า รถยกคันนี้นะครับผมนะฮะไม่มีสไลด์ไม่มีบันไดนะครับผม <laughs> ยกแบบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบแหมจะถึงอยู่แล้วเดียว จะถึงอยู่แล้วนะฮะ นี่มาที่โชว์รูมก่อน โชว์รูมจอดนะฮะ นี่เป็นไงวิธีการลงนะฮะก็ลงแบบนี้ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่นะครับผมนะฮะรถมันร่วงนะ ต้องใส่ belt นะครับผมนะฮะใส่โค้ด belt นะฮะ ติดนะฮะติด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 นะครับ พุ่งเอาเลยกันนี่ลงไปฟาดเลยนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่พอสนุกสนุกนะครับผมนะอย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่าแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ยังไม่กด subscribe นะฝากกด subscribe ด้วยกันนะครับผมแล้วก็กดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆนะฮะ ก็อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ